Presented by AutoClick จ่ายหลักร้อย รับบริการแบบหลักหมื่น ISUZU D-Max Highliner เจอกับ Mazda CX สามสิบ คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ คันนี้คือ Mazda CX สามสิบ เบนซินนะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด สอง ลิตร สี่ สูบเรียง ไร้ระบบการอัดอากาศที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า ศูนย์ถึงร้อย ทำได้อยู่ที่ เก้าจุดหก วินาที CX สามสิบ คันนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆ ส่วนราคานะครับมีรุ่นย่อยอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของ แต่ละรุ่นย่อยเริ่มต้นราคาที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปกันที่คันต่อไปเลยครับ คันนี้คือ ISUZU D-Max สามจุดศูนย์ ลิตร Highlander ใช้เครื่องยนต์ สี่ เจ เจ หนึ่ง ที ซี สี่ สูบเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร ดีเซล ถ้าเดิมๆนะครับ มีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แรงม้า สองร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร แต่ต้องบอกว่าคันนี้ไม่เดิมนะครับ แต่ไปจูนมา แต่เจ้าของก็ไม่รู้ว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ ว่าน่าเสียดายจัง จับคู่กับเกียร์แมนนวล ห้า สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเอง ส่วนถ้าถามว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีอินเตอร์ยกชุดนะครับ หม้อน้ำ remap กล่อง ศูนย์ถึงร้อย เอาเป็นของรถเดิมๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม วินาทีนั่นเองนะครับ น้ำหนักตัวก็ราวๆ หนึ่งจุดเก้า ตัน หรือว่าเกือบ สอง ตันนั่นเอง ส่วนราคาถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ตัว โฟร์ Cab จะเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสน จนไปจบ หนึ่ง ล้านนะครับ มีหลากหลาย range ราคาให้เลือกเยอะมาก จบแล้วครับเพื่อนๆ ไปฟัง sound check กันหน่อย ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
เห็นซีวิคคันหนึ่งที่ตอนนั้นผมคุยกับ
หน้าสูสีกันเลยครับ หน้าแบบหน้าชิดติดกันเลย ไอ้ไปมาว่ะ ไอ้ตั้ง ไอ้ตั้ง ไอ้รถไอ้ต้องแม่งมาปลายว่ะ โดนโดน เรามาสรุปกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ D Max และก็ CX30 คู่นี้ก็ต้องบอกว่าลุ้นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแจ๋วมากๆกับน้องๆที่จับคู่กันมาวิ่ง โดยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าสูสีทุกรอบนะครับ แต่คันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile ตกเป็นของ ISUZU D-Max Highliner ทำเวลาได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วย CX30 เครื่องเบนซินที่เวลา สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมๆก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าคู่นี้สูสีมาก ติดอย่างเดียวตรงที่เราไม่รู้ว่าแรงม้าของ D Max เท่าไหร่นะครับหลังจากจูนเพราะน้องๆเขาไม่ได้ไปขึ้น dyno กัน เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ หรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ได้ง่ายๆ กับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้ คอลเลกชันตัวตึง สี่ร้อยสอง เมตร เพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมาก ทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยครับ ส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ